นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ รายการ 72 ชั่วโมงในวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง พร้อมกับการเดินทางที่ฉีกทุกข้อจำกัดของเวลา ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้เราขอพาคุณผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศมาท่องเที่ยวในประเทศกันบ้าง ซึ่งณสถานที่แห่งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้มาสัมผัสกันบ้างแล้ว แต่การใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดในแบบฉบับของ 72 ชั่วโมง คุณต้องไม่เคยกันแน่ๆ ใช่แล้วครับ ผมพาคุณผู้ชมมากันที่นี่หมู่เกาะทะเลตราดอันดามันแห่งอ่าวไทยของเรานี่เองครับ ในบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหมู่เกาะของทะเลอ่าวไทย เกาะที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆ เราคงต้องยกให้หมู่เกาะทะเลตราด โดยเฉพาะเกาะช้างที่เป็นที่รู้จักกันดี แต่ว่ายังมีเกาะต่างๆ ที่อยู่ไกลออกไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเกาะหมากเกาะกูด เกาะกระดาษเกาะรัง ที่ยังมีความเป็นธรรมชาติ เงียบสงบ หาดทรายขาว น้ำใสปะการังสวย จนได้ชื่อว่าเป็นอันดามันแห่งอ่าวไทย ถ้าจะมีสถานที่หนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจจะอยู่พักอาศัยได้เป็นเดือน เป็นปีโดยไม่เบื่อ ก็ต้องเป็นที่นี่แหละครับ หมู่เกาะทะเลตราด
เรามาถึงกันแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเกาะในหมู่เกาะทะเลตราด เกาะแถวนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราเลือกที่นี่ที่เกาะหมากเป็นเบส หรือว่าศูนย์กลางของเรา เพราะว่าเกาะหมากเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็เราเนี่ยสามารถจะเดินทางไปเกาะเล็กเกาะน้อย รอบๆหมู่เกาะทะเลตราด ได้ค่อนข้างที่จะง่ายดาย จุดเด่นของเกาะหมากที่นี่ด้วยความที่เกาะมันค่อนข้างไซส์เล็กนิดนึง ถ้าเกิดฝั่งหนึ่งเนี่ยลมกำลังตีอยู่นะครับคลื่นแรงเราก็แค่ข้ามมาประมาณสัก 4-5 นาที ก็มาเจออีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เนี่ยสงบนิ่ง ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการแบบเหมือน รู้สึกติดเกาะจริงๆท่านผู้ชมต้องมาที่นี่ครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆ น่าจะเป็นสุดยอดแล้วของอ่าวสุดยอดแล้วของหาดบนเกาะหมากแห่งนี้นั่นก็คือที่นี่ อ่าวพระครับ รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะ อยู่ได้ที่นี่เนี่ย อยู่ได้ทั้งวันนะท่านผู้ชมครับ แต่ไหนๆมาถึงแล้วเนี่ย ลงไปนะครับ เล่นน้ำกัน เพราะว่าสามารถเดินออกไปนู่น 400-500 เมตร น้ำขึ้นมาถึงแค่นี้เอง ปลอดภัยครับ ที่นี้ที่เรานั่งกันอยู่นะครับเขาเรียกกันเป็นทางการว่าอ่าวสวนใหญ่ หลายๆคนมาที่นี่ก็จะเรียกว่าฝั่งเกาะหมากรีสอร์ทเพราะว่าเกาะหมากรีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่ฝั่งนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามองข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย นั่นก็คือเกาะขาม เป็นหนึ่งในเกาะที่ น่าจะ ไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับ จากฝั่งเกาะหมาก อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับ สำหรับคนที่ชอบเงียบๆอีกเหมือนกันนี่ขนาดเรามาถ่ายทำช่วง high season นะครับหาดนี้ยาว2 กิโลกว่าคือนักท่องเที่ยวเนี่ย นับได้เลยไม่ถึง100ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเป็นที่อื่นสวยซะขนาดนี้น้ำใสทรายขาวนะผมว่าป่านนี้นะฮะ คงแน่นเอียดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่เป็นปัญหาถ้าเกิดคุณชอบแนวนั้นเกาะหมากเนี่ยสำหรับคุณเลยครับ นี่ก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบมากๆมีต้นสนขึ้นเพียบเลยผสมกับต้นมะพร้าว ให้ถ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ถูกต้องนะครับ แหลมสนเรามาจุดนี้เนี่ยเพื่อเราจะข้ามเรือไปยังเกาะเกาะหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่ธรรมดาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับซาฟารีกลางน้ำ ยังไงก็แล้วแต่เรามาถึงจุดนี้ที่เขาเรียกกันว่าเกาะกระดาษเกาะนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเวลาน้อย72 ชั่วโมงของเราจะเดินก็คงไม่ไหวนี่ครับท่านผู้ชมครับ รวมอยู่ในค่าเรือรวมอยู่ในแพ็กเกจนั่นก็คือการขึ้นแทรกเตอร์นั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องราวของซาฟารีกลางทะเลเขาบอกว่าเขามีสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ด้วยไม่ใช่แค่ตัว2ตัวนะครับมีเป็นพันๆตัวในสมัยก่อนเนี่ยแทนที่จะมีต้นมะพร้าวเยอะอย่างที่เห็นนะครับก็บอกว่าเขาปลูกต้นกระดาษไว้ด้วยก็เป็นที่มาของเกาะกระดาษอะไรประมาณนั้นที่นี่เนี่ย เต็มไปด้วยกวางแสงงามๆอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่าเรา ดับไอ้เจ้าเครื่องรถแทรกเตอร์นิดหนึ่ง แล้วค่อยให้เดินเข้าไปเดี๋ยวน้องเขาจะตกใจ
แน่นอนบนเกาะกระดาษแห่งนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆ และคิดว่านักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสนใจกันอย่างแน่นอนครับ เพราะบนเกาะแห่งนี้เนี่ยมีฝูงกวางที่อาศัยอยู่ และเราก็สามารถเข้าไปให้อาหาร และก็ถ่ายรูปกันได้แบบใกล้ชิด ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าผมต้องเก็บภาพความมหัศจรรย์แบบนี้ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของผมจะว่าไปแล้วก็คือการอวดภาพความสวยงามให้กับเพื่อนๆได้อิจฉากันเล่นมากกว่าละครับ ยิ่งการเดินทางในสมัยเนี่ยผมมีอุปกรณ์คู่กายก็คือเจ้ากล้อง DSLR คุณภาพสูงที่ใช้งานได้อย่างง่ายดาย เช่นการถ่ายภาพมุมต่ำก็ไม่ต้องลงไปนอนราบกับพื้นเหมือนเมื่อก่อน เพราะมีหน้าจอ LCD ระบบ Touch Screen ปรับมุมได้ถึง 180 องศา จึงถ่ายภาพในมุมยากๆได้ นอกจากนี้เนี่ยระบบ Live View Shooting ก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถล็อกโฟกัส และก็ติดตามโฟกัสได้ดีเยี่ยมด้วยระบบ Auto Focus Dual Pixel CMOS AF และสั่งชัตเตอร์ได้เพียงแค่แตะหน้าจอเบาๆ เท่านั้นเองครับ หรือจะให้ตัวเองอยู่ในเฟรมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แค่สั่งงานด้วยสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Wi-Fi แค่นี้ก็สามารถโพสต์ภาพลง Facebook IG หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆได้ ง่ายนิดเดียวครับ
นอกจากความพิเศษของเกาะกระดาษแห่งนี้ที่เลี้ยงกวางเป็นพันๆตัว อีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆ น่าจะหนีไม่พ้นต้นมะพร้าวต้นนี้แหละครับเขาบอกว่าเคยเป็นต้นมะพร้าว unseen ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับถ้ามาถึงเกาะกระดาษแล้วจะต้องมาแวะกันที่นี่ แล้วก็มาถ่ายรูปกัน ไม่ว่าคุณจะมาถ่ายหรือว่าโพสต์แบบไหน อันนี้ก็สุดแท้แต่แนะนำให้มา
ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของเกาะกูด บริเวณอ่าวเนี่ยเป็นโค้งอ่าวรูปตัวยูไม่มีชายหาด มีท่าเทียบเรือประมง และก็เป็นแหล่งที่ตั้งของชุมชนบ้านเรือนชาวประมงของเกาะกูด เป็นแหล่งขนส่งและก็จำหน่ายสินค้าทางการประมง และก็สินค้าของฝากจากทะเล ในอดีตอ่าวแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่หลบพักเรือของพวกโจรสลัดที่ปล้นสะดมอยู่ในน่านน้ำแถบนี้ เพื่อนำเอาข้าวของที่ปล้นมาถ่ายเทออก แล้วก็เปลี่ยนสีดัดแปลงเรือก่อนจะนำไปขายต่อ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าอ่าวสลัดนั่นเองครับ
มันเยี่ยมจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ดีใจที่ได้ข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกของเกาะกูด แต่ไม่น่าเชื่ออีกเหมือนกันนะครับ ว่าหมู่บ้านชาวประมงจริงๆเนี่ยยังเหลืออยู่ด้วย ที่นี่เนี่ย เป็นหมู่บ้านชาวประมง ของเขาต้องสดจริงๆ เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นมาเพียบแล้ว แต่เมื่อกี้เดินมาสะดุดอีกอย่างนึงนั่นก็คือ เรื่องของ หอยตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้เขาเรียกว่า หอยเงาะนะฮะ มันเหมือนเงาะตรงไหนท่านผู้ชมก็ต้องใช้จินตนาการกันนิดนึง อันนี้เนี่ยคล้ายๆกับ หอยสัง สี่กุมาร หานกะใช่ปะสมัยก่อนมันมีใช่ไหม อย่างไรก็ดีที่นี่เขาก็มีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าหอยจงดงชื่อน่ารักเชียว สดสดฮะ อันนี้เขาก็บอกว่าอร่อยตัวเบ้อเร่อเลยสังเกตข้างในท่านผู้ชมครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็น จุดเด่น แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับ บ้านแห่งนี้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยคงจะเป็นทางเดินที่มันสามารถเชื่อมเอา ทุกบ้านเนี่ย นะให้มันติดกลายเป็นแบบว่าเส้นเดียวกัน เป็นหมู่บ้านเดียวกัน อีกอย่างหนึ่ง บ้านเขาเนี่ยคือ ไม่ได้สร้างอยู่แบบ บนชายหาดหรือว่าบนเขานะครับ ทุกบ้านทุกๆหลังเนี่ย สร้างอยู่ในน้ำกลางน้ำเลยเอ๊ะ ออกเหมือนแบบมัลดีฟหรือเปล่า หรือว่ามัลดีฟเนี่ยก๊อปปี้จากที่นี่ไป อันนี้ไม่แน่ใจ แต่บรรยากาศดีครับ ผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยเวลามาทะเลบางคนก็อาจจะแบบ โอ๊ยมันร้อนอ่ะ น้อง ร้อนน้องไม่อยากดำอะไรประมาณนี้ เข้าใจเดี๋ยวผมจัดสถานที่ที่แบบ เย็นๆอยู่กลางป่าอะไรประมาณนี้ถ้าเรื่องของป่าเนี่ยที่นี่ที่เกาะกูดเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆและไม่ใช่แค่นั้นเขาบอกว่ายังมีต้นไม้นะครับสองต้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอายุนับร้อยร้อยปีเนี่ยตั้งอยู่กลางเกาะ เดี๋ยวมาดูต้นแรกกันก่อนเขาบอกว่าเป็นต้นไทรยักษ์ เข้าไปดูมาเดี๋ยวต้องลุยป่าไปนิดนึง ไกลมากๆท่านผู้ชมครับ จากจุดที่เรา จอดรถเนี่ย น่าจะประมาณสัก ไม่ถึง1 นาที ก็มาถึงแล้วก็ถือว่าสูงแล้วก็ใหญ่มากๆผมเดาว่าน่าจะมีสัก50 เมตรได้แต่ว่าที่น่าทึ่งไปกว่านั้นน่าจะเป็นเรื่องของ รากไม้รากไทรอย่างที่เห็นกว่ามันจะโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ผมว่าใช้เวลาหลายร้อยปีท่านผู้ชม Amazing จริงๆ ถัดมาท่านผู้ชมครับ จากต้นไทรยักษ์มาถึงจุดนี้เนี่ย ผมเดาว่าไม่น่าถึง5 นาทีใกล้กันมากเข้าไปดูท่านผู้ชมเวลาน้อยปะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับดูซะก่อน ดูสเกล ก็พอๆกับต้นไทรเมื่อกี้นะผมว่าแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมองแหงนขึ้นไปเฟิบอันนี้เนี่ย สูงกว่าชัวร์ผมว่า บนยอดเนี่ยมีเผลอๆเหยียบ70-80 เมตรได้นะครับก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆอันนี้เนี่ยเป็นต้นมะค่ายักษ์นะครับ แตกกิ่งก้านออกไปเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผมเดาว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ยังไม่หยุดโต หวังว่าคงจะดูแลรักษาไปให้รุ่นลูก รุ่นหลานของผมเนี่ย ได้กลับมาเที่ยวชมนะครับ หลงไหลไปกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่นี่นะครับบนเกาะกูด ถ้ามาที่ เกาะกูดแล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวหาดกันเลยนี่มันคงจะ แปลกๆนะฮะท่านผู้ชมครับหาดนี้หาดยายกี ท่านผู้ชมมองไปเอ๊ะคนมันหายไปไหนหมดนึกว่าเป็นหาดส่วนตัวจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนักท่องเที่ยวอย่างเราก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ กิจกรรมก็มีไม่มากนะชื่นชมกับธรรมชาติอาบแดดเล่นน้ำก็สุดแท้แต่ถ้าเกิดคุณชอบความเป็นส่วนตัวตรงนี้น่าใช่สำหรับคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยคนน่ารักนะครับถ้าเกิดเอาเรือมาก็ เข้าไปก่อนเดินเข้าไปแล้วก็คุยกับพี่ๆที่เขาดูแลอยู่ว่าขอเดินเล่นได้ไหมถ่ายรูปนิดนึงลงเล่นน้ำส่วนมากพี่เขาก็จะยินดีให้นะครับอย่างเช่น อ้าวตาอูแห่งนี้ เราถ้าลุยเกาะกูดมาประมาณนึงท่านผู้ชมครับ แล้วรู้สึกแบบเหนื่อย ผมขอแนะนำที่หนึ่งที่ ไม่เหมือนใครแล้วก็ ไม่มีใครเหมือน นั่นคือที่นี่ที่เขาเรียกว่า บ้านมะกอกที่นี่เป็นทั้ง รีสอร์ทที่พัก แล้วก็มีส่วนของร้านอาหารด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้พักที่นี่พี่เขาไม่ว่าพี่เขาใจดีนะครับ เราก็ นะมาแวะมันแป๊บหนึ่งแล้วก็มาทานอาหาร ตอนแรกผมกะแวะพักกินข้าวแป๊บเดียว แต่เดาว่าไม่แน่คืนนี้เนี่ย หรือคืนพรุ่งนี้หรือคืนถัดไปหรืออีกสัก 7-8 คืน ขออยู่นี่ต่อเลยได้ไหม สบายมากๆ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight สิงห์ไลฟ์
ที่เรายืนอยู่นี่นะครับมีชื่อเรียกว่าเกาะรังเรียกเป็นเกาะรังเฉยๆก็อาจจะไม่ถูกนะครับต้องเรียกว่าหมู่เกาะรังเพราะว่ารอบๆเกาะรังใหญ่ที่เรายืนอยู่เนี่ยมีทั้งหมดอีกประมาณ9เกาะที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องของการสกูบาไดฟ์หรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสกูบาไดฟ์ดำน้ำลึกไม่เป็นก็มา snorkel ได้ดำน้ำตื้นแถวนี้เนี่ยมีทั้งปะการังแล้วก็ปลาเยอะแยะมากมาย วันนี้เราขอ โดดน้ำหน่อยแล้วกัน เพราะน้ำมันนิ่งแล้วก็สวยสักขนาดนี้ ขอลงเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องการดำน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกหรือว่าน้ำตื้นนะครับแถวนี้ที่หมู่เกาะรังเนี่ยขึ้นชื่อจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เกาะยักษ์ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะผู้ชมครับจุดนี้เนี่ยได้รับความนิยมมาก จุดนี้เขาเรียกว่าหินใบเขาบอกว่าปลาเยอะเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ย หวังว่าปลาทีนส์เนี่ยคงไม่เยอะกว่าเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังทยอยมาเพราะฉะนั้นเรารีบลงกันเลยดีกว่านะเอาแบบ soft snorkeling พอ ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะรังใหญ่นะครับ หาดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหาดสามพี่น้องชื่อมาจากไหนก็มาจากเกาะสามเกาะนั่นแหละครับ1 2 3เขาเรียกว่าเกาะสามพี่น้องสวยงามเลยทีเดียว ดูสิครับ นึกว่าอยู่มอลดีฟไหมสวยงามจริงๆสำหรับจุดนี้หาดสามพี่น้องต้องแวะมานะ 72 ชั่วโมงของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ มาเที่ยวชมความมหัศจรรย์ แล้วก็ ความสวยงามของหมู่เกาะของจังหวัดตราดนะครับ มุ่งหน้ามาที่เกาะหมากก่อนเลยนะครับ แน่นอนพอถึงเกาะหมากแล้วเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับ หาดต่างๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของหาดทราย ทะเลสวย ก็ไปอยู่หลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสวนใหญ่ หรือแม้กระทั่งหาดที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหาดส่วนตัว แต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถเข้าไปเดินเที่ยวชมเล่นน้ำได้นั่นก็คืออ่าวพระ ข้ามไปจากเกาะหมากไปถึงเกาะกระดาษเนี่ยเกาะที่มีเอกลักษณ์มากๆเนี่ยใช้เวลาไม่นานผมว่าเต็มที่เนี่ย5 นาที ถึงแม้ว่าน้ำทะเลอาจจะไม่ได้ใสที่สุด แต่ผมว่ารวมๆแล้วบรรยากาศมันดีโดยเฉพาะถ้าไปตอนช่วงแดดร่มลมตก ไปดูน้องกงน้องกวางนะครับ ที่เขาปล่อยตามธรรมชาติ ถือว่าเป็นที่หนึ่งที่ประทับใจมากๆ จากเกาะหมากอีกเหมือนกันนะครับ เรามองข้ามไป เราก็เห็นไกลๆอยู่นั่นก็คือเกาะกูดไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าอ่าวสลัดนะครับ ถ้าเกิดต้องการวิถีแบบชาวประมงอย่างแท้จริง ผมว่าที่นี่เนี่ยควรไปอย่างยิ่ง อากาศร้อนๆนะครับ ช่วงกลางวัน หน้าหาดเนี่ยจะร้อนไปนิดนึงก็ลองเข้าป่ามาบ้าง แล้วก็มาดูต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาชื่นชมกับธรรมชาติ ก็มี 2 จุดหลักๆนะครับนั่นก็คือต้นมะค่าแล้วก็ต้นไทรยักษ์ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็แตกต่างนะครับ มาดูความอลังการยิ่งใหญ่ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้วยความที่เป็น ต้นไม้เก่าแก่โบราณ แล้วก็ใหญ่ยักษ์แน่นอนเข้าป่าเสร็จเราก็มุ่งหน้า ลงมาดู หาดทรายสีขาวน้ำทะเลใสๆนั่นก็คือหาดยายกีแล้วก็หาดตาอูนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเกาะหนึ่งนะครับที่มีหมดครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าต้นไม้ยักษ์ทะเลสวย น้ำใสเที่ยวมาเหนื่อยๆนะฮะอยู่บนเกาะกูดแล้ว ถ้าเกิดจะมีจุดหนึ่งที่ผม recommend คงหนีไม่พ้นบ้านมะกอก คือจะมาที่นี่เนี่ยเพื่อมาทานข้าวเฉยๆ มาพักทานกาแฟ ก็สามารถเข้าไปได้นะพี่เขาไม่ห้ามนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแขกที่พักที่นั่น จุดหนึ่งที่เราแวะไปนั่นก็คือหมู่เกาะรัง เกาะนี้เนี่ยผู้คนส่วนใหญ่มักจะมาดำน้ำดำน้ำตื้นดำน้ำลึก ดูปะการัง แล้วก็ว่ายน้ำให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าปลาเยอะมากๆนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าให้เรื่องของเวลาเป็นข้อจำกัดอีกต่อไป ถ้าเกิดคุณมีเวลา 72 ชั่วโมงนะครับ ลองเลือกกันดู ลองให้หมู่เกาะในทะเลตราดเนี่ยเป็นหนึ่งในช้อยส์ของท่านผู้ชมแล้วกันสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้เจอกันใหม่วันหยุดสุดพิเศษแบบนี้ วันนี้ผมเรนตังโนคงต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ชมครับ สวัสดีครับ